เปิดชีวิตสายเชียร์ จากเด็กเร่ร่อน เรียนไม่จบ ขอข้าววัด สู่นักธุรกิจอสังหากว่า 500 ไร่ เส้นทางชีวิตของสายเชียร์วงศ์วิโรจน์ ถ้าพูดถึงชื่อนี้ ต้องมีคนถามว่า มันเป็นใครวะ แต่ถ้าบอกว่า เขาคือเจ้าของวลีเด็ด จนเครียดกินเหล้า ที่คนส่วนใหญ่รู้จักเขาในภาพของชายหน้าดุ ด้วยท่าทางกำยำแข็งแรง เหมือนกับคนที่ผ่านการทำงานมาอย่างหนัก และกระดกสุราเมื่อหลายสิบดีกรี จากชีวิตสุดลำเค็ญในวัยเด็กลำบากถึงขั้นต้องขอข้าววัดกิน แต่กลับพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ จนกลายเป็นตัวประกอบดังระดับโลก และกลายเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กว่า 500 ไร่ แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ ชีวิตของลูกผู้ชายคนนี้ มีเส้นทางเดินชีวิต ที่ไม่ได้ถูกโรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างแน่นอน ประวัติของสายเชียร์วงศ์วิโรจน์นั้น เขาเกิดเมื่อวันที่ 18 มีนาคม ปี 2512 ที่จังหวัดเชียงราย ก่อนที่จะอพยพไปอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร โดยชื่อสายเชียร์นั้นมาจากถนนสายเอเชียที่พ่อเป็นคนตั้งให้ อันเนื่องมาจากเกิดตรงกับปีที่ตัดถนนพอดี สายเชียร์เป็นลูกชาวนา และใช้ชีวิตอยู่ในท้องทุ่งนา มาตั้งแต่จำความได้ เขาเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนมาก ไม่มีแม้กระทั่งข้าวที่จะกิน ต้องหาหน่อไม้ในป่าไปขาย เพื่อที่จะเอาเงินไปซื้อข้าว บางทีต้องไปรับจ้างขายข้าวโพด บางทีต้องไปกรอกมันสำปะหลัง ได้ค่าจ้างกระสอบละสลึง แถมที่บ้านยังมีพี่น้องหลายคน จนไม่มีค่าเทอมไปโรงเรียน หนังสือเรียนก็ขาดบ้างอะไรบ้าง เสื้อผ้าก็ต้องรอคนบริจาค แถมต้องปั่นจักรยานไปโรงเรียน ซึ่งมีระยะทางกว่า 3 กิโลเมตร ความยากแค้นในวัยเด็ก ทำให้เขาได้เรียนหนังสือแค่ชั้นม.2 เพราะขาดแคลนทุนทรัพย์ ข้าวและอาหารก็ขาดแคลน ต้องหาปลาไปแลก ต้องรับจ้างทำงานทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมา ทั้งไดหญ้าทำนา ซักผ้าให้กับคุณครู จนถึงขั้นเคยไปขุดส้วมแลกกับค่าเทอมมาแล้ว สภาพของเขาในตอนนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะอายด้วยซ้ำเพราะสมัยเรียน ไม่มีข้าวกลางวันกิน ต้องหนีไปอยู่ห้องสมุด เพราะเพื่อนนั่งกินข้าว จะไปนั่งมองเพื่อน ก็มีแต่จะทำให้หิวมากกว่าเดิม เรียกได้ว่า ชีวิตต้องสู้ และดิ้นรนมาตั้งแต่วัยเยาว์ ตอนเด็กๆเรื่องทำงานแลกเงินมันอาจจะเป็นความสนุก สำหรับเด็กชายที่ชอบชีวิตโลดโผน แต่เมื่อเขาเป็นวัยรุ่นประมาณอายุ 17 ปี สายเชียร์เริ่มนั่งมองชีวิตตัวเอง และตั้งคำถามว่า ทำไมเราไม่มีบ้าน เป็นเหตุผลให้เขาและครอบครัว ตัดสินใจย้ายจากเชียงราย ไปอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อหวังเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขากับครอบครัวเริ่มต้นด้วยการเช่าที่ดินเพื่อนของพ่อมาทำนา โดยปลูกบ้านหลังเล็กๆตรงยุ้งข้าว หว่านเองใช้ควายไถเอง ไม่มีต้นทุน ต้นข้าวเจริญเติบโตแตกรวงดี ในแต่ละวันเขาจะนั่งเลื่อยไม้เก็บสะสมไว้วันละแผ่นสองแผ่น เพื่อสร้างบ้านเป็นของตัวเอง แต่ฟ้าไม่เป็นใจ เพราะฝนที่ตกหนักในปี 2527 เรียกได้ว่า มันตกลงมา1 อาทิตย์เต็มๆทำให้น้ำท่วมนาทั้ง50 ไร่ ที่ครอบครัวของเขาเช่าทำอยู่ ข้าวที่หวังจะเก็บเกี่ยวขายได้ผลกำไร มีค่าเท่ากับศูนย์ ชีวิตพังทลาย ท้อแท้ หมดหวัง เพราะทุกอย่างมันไหลไปกับสายน้ำ ต่อมาในปี 2528 เป็นอีกครั้งที่เขาต้องทิ้งทุ่งนาบ้านนอก เพื่อมุ่งหน้าสู่เมืองกรุง ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาตัดสินใจเข้ากรุงเทพในตอนอายุ 18 ปี พร้อมกับเพื่อนอีก2 คน โดยการนั่งรถไฟมา มีเงินติดตัวมาแค่300 บาท เขายอมเดินจากหัวลำโพงไปหัวตะเข้ เพราะไม่กล้านั่งรถเมล์ เนื่องจากไม่รู้ว่าค่ารถราคากี่บาท ใช้เวลาเดินประมาณ 4-5 ชั่วโมง แต่พอไปถึงกลับไม่เจอเพื่อน ก็เดินกลับมาพระโขนงไปถึงปากน้ำ เขาเดินมา โดยที่ไม่มีจุดหมายปลายทาง กรุงเทพในเวลานั้น เป็นสิ่งที่เขาบอกว่า ไม่เห็นลู่ทาง ว่าจะทำอะไรได้ แม้เขาจะเคยอยู่ที่สมุทรปราการเมื่อตอน5 ขวบ แต่ก็ไม่รู้จะพึ่งพาใคร เขากับเพื่อนที่หิ้วกระเป๋าเข้ากรุงมาด้วยกัน มีต้นทุนชีวิตแค่ร่างกายของตัวเอง จึงเริ่มต้นคิดจะไปเป็นนักมวย เพราะไปสมัครงานที่ไหน ก็ไม่มีใครรับ ในแต่ละวันเขากับเพื่อนต้องขอข้าววัดกิน นอนวัด และขอเงินพระเป็นค่าเดินทาง ก่อนจะย้อนกลับไปทำงาน แลกข้าวแลกที่นอนในมูลนิธิสิริวัฒนา ที่พี่ชายตาบอดพักอยู่ ในตอนนั้นเขาทำงานในมูลนิธิไปพร้อมๆกับทำงานก่อสร้าง ได้ค่าจ้างวันละ120 บาท แม้จะพยายามไปทำงานโรงงานแต่ก็ไม่มีคนรับ เดินตระเวนสมัครงานจนเงินแทบหมด จุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาได้กลายเป็นนักแสดงก็คือ เขาเห็นโฆษณา รับสมัครนักแสดงตัวประกอบเล่นหนังต่างประเทศ จากหนังสือพิมพ์ แค่เดินผ่านหน้ากล้องได้ค่าจ้างตั้ง800 บาท ในตอนแรก เขาตั้งใจจะไปดูเฉยๆ เพราะเขาเก็บเงินค่าสมัครตั้ง150 บาท ก็เลยไปนั่งดูอยู่แถวนั้น และต่อมาเพื่อนไปรู้จักกับคนสอนคิวบู สายเชียร์เริ่มก็ไปคลุกคลีกับคนในบริษัททำหนัง นั่งกินเหล้าด้วยกันบ่อยๆ จนกลายเป็นนักแสดงตัวประกอบ รับค่าจ้างวันละ150 บาทถึง300โดยบทแรกที่เขาได้รับ คือทหารยามเฝ้าหน้าพระราชวัง ในละครโทรทัศน์แนวจักรวงวง ช่วงที่เข้าวงการใหม่ๆ ถือเป็นช่วงที่ลำบากที่สุดในชีวิต เพราะยังไม่มีอะไรติดตัว งานก็ยังไม่มี บ้านก็อยู่แบบค้างค่าเช่า เวลาหิวไม่มีอะไรจะกิน ถึงขั้นต้องเอาข้าวบูดที่ขึ้นราไปล้างน้ำแล้วมาต้มใส่เศษกระเทียม เศษหอมแดง กับผงเครื่องปรุงมาม่า มีอะไรเหลือก็ใส่ลงไป เพื่อให้มันเป็นอาหารได้สักมื้อ จะได้มีพลังงานที่จะเดินไปกองถ่ายได้ เพราะตอนนั้นไม่มีค่ารถเมล์ด้วยนิสัยส่วนตัวของเขาที่ไม่ชอบถูกเรียกว่าตัวประกอบ เขาจึงตั้งใจอัปเกรดตัวเองขึ้นมา โดยการฝึกซ้อมคิวบู ออกหมัดฟันดาบ ให้พอมีความรู้ติดตัว เพราะเขาก็พอเป็นมวยอยู่แล้ว ด้วยความที่เป็นคนไม่ยอมอยู่นิ่ง จึงพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งขยับขึ้นมาเล่นเป็นสตันท์แมน แม้จะได้เงินเพิ่มขึ้น แต่มันก็มีความเสี่ยงสูงเช่นกัน เพราะอุปกรณ์การ save ก็ไม่มี ต้องซ้อมกันล่วงหน้าเป็นเดือนๆ แต่ก็เคยหล่นจากสลิงมาแล้ว เป็นภาพยนตร์ไทย หล่นจากที่สูงประมาณ 5-6 เมตร เป็นฉากมอเตอร์ไซค์ชนกับขอนไม้ แล้วก็หล่นลงกระแทกกับพื้น เขาต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านถึง1 เดือน ถามความรู้สึกตอนนั้นว่ากลัวพิการไหม ในใจลึกๆของเขาก็ต้องกลัวเป็นเรื่องธรรมดา แต่ก็คิดว่าคนเราคงไม่มีทางเลือกมากนัก เขาจึงพยายามทำงานของตัวเองให้เต็มที่ จากตัวประกอบที่เดินผ่านฉากนั้นฉากนี้ เห็นแค่แวบๆภายในหนังในละครกว่า10 ปี เขาขยับขึ้นมาเล่นโฆษณาชุด จนเครียดกินเหล้าของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ถือเป็นโฆษณาที่ได้รับความนิยมอย่างมากในเวลานั้น จนกลายเป็นโฆษณาที่ได้รับรางวัลจากเมืองคาน และมันทำให้เขาได้กลายเป็นนักแสดงที่มีผลงานให้เราได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆสำหรับประสบการณ์ชีวิตที่สำคัญ คือเขาได้เล่นภาพยนตร์ประกบกับแองเจลิน่าโจลีจากตัวประกอบกลายเป็นสตันท์แมน แล้วก็เริ่มมีบทบาทมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นคนไทยที่เล่นหนังฮอลลีวูดมากที่สุดคนหนึ่ง การปรากฏตัวของเขาในหนังเหล่านั้น อาจเป็นเช่นสายลมวูบหนึ่ง ซึ่งพัดผ่านเลนส์กล้อง แต่ก็อย่างที่ทุกคนย่อมจะรู้ มีดาราเอ็กซ์ตร้าหรือตัวประกอบจำนวนมาก ซึ่งมีบทบาทเพียงไม้ประดับเพื่อเติมเต็มเฟรมภาพ แต่สำหรับสายเชียร์ใบหน้าของเขากลับมีความโดดเด่นเป็นส่วนหนึ่งของเฟรม แม้จะเพียงชั่วขณะในฐานะสตันท์แมนคนหนึ่งก็ตาม หนังดังอย่างแบทแมนบีกิน เขาก็เล่นมาแล้ว ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะเขาก็เล่นมาแล้ว หรือแม้แต่หนังเรื่องแรมโบ้ภาค 3เขาคนนี้ ก็มีสถานะเป็นส่วนหนึ่งของหนังมาแล้ว ไม่น่าเชื่อว่า ลูกชาวนาคนหนึ่ง จะมีโอกาสได้ก้าวไปร่วมงานแสดงกับดาราระดับโลก ได้เดินทางขึ้นเครื่องบิน ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน ชีวิตของสายเชียร์เริ่มเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง หลังก้าวไปในระดับอินเตอร์กับการทำงานเป็นสตันท์แมน ทำให้หลายคนเข้าใจว่าเขาต้องมีค่าตัวแพงอย่างแน่นอน เลยไม่ค่อยมีภาพยนตร์ไทยเรื่องไหนมาจ้าง เขาเลยคิดว่าอาชีพนักแสดงเป็นอาชีพที่ไม่แน่นอน ช่วงที่ไม่มีงานติดต่อเข้ามา เขาจึงผันตัวเองไปเป็นพ่อค้าขายที่ดิน ในตอนแรกใช้วิธีไปกู้เงินมา แล้วเอามาซื้อที่ดินแบ่งขาย ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องธุรกิจ แต่โชคดี ได้คนที่มีความรู้ คนเก่งเป็นรุ่นน้องที่ทำงานด้วยกันช่วยแนะนำจุดเริ่มต้นของงานอสังหาริมทรัพย์ คือมีคนมาชวนไปเป็นพรีเซนเตอร์ที่เชียงคานเป็นแนวท่องเที่ยว จากนั้นพอรู้จักกันก็พัฒนาเป็นหุ้นส่วน แล้วเริ่มมาขายที่ดิน จากนั้นก็ต่อยอดพัฒนาที่ดินมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว จนได้มาเป็น สยามชัยหาดทรายขาว ที่จังหวัดนครปฐม ซึ่งก่อนหน้านั้น มันเป็นที่โล่งๆไม่มีอะไรน่าสนใจ เขาจึงสร้างทะเลขึ้นมา โดยใช้เนื้อที่ประมาณ50ไร่ เอาทรายมาถมให้เป็นหาดทรายขาว แล้วเอาต้นมะพร้าวมาปลูกล้อมรอบเอาไว้ จนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง ของจังหวัดนครปฐม และสามารถเพิ่มมูลค่าที่ดินโดยรอบได้อีกด้วย แม้ปัจจุบัน จะไม่ค่อยเห็นสายเชียร์ในบทบาทนักแสดงแล้ว แต่เขายังคงยินดีรับงาน ถ้ามีคนติดต่อมา เพราะเป็นงานที่เขารักและเขาก็รู้สึกมีความสุขเมื่อได้ทำมัน จากต้นทุนชีวิตติดลบ ผันตัวเองมาเป็นตัวประกอบ จนกระทั่งกลายเป็นคนบันเทิง ที่หลายคนก็รู้จัก มาวันนี้ เขาได้ผันตัวเอง มาเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์บนเนื้อที่กว่า500ไร่ ผู้เนรมิตที่ดินเปล่าให้กลายเป็นทะเลน้ำจืดใกล้กรุงเทพ ในชื่อว่า สยามชัย หาดทรายขาว สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ในจังหวัดนครปฐม สิ่งที่ทำให้สายเชียร์ประสบความสำเร็จนั้น เขากล่าวไว้เพียงสั้นๆว่า ต้องขอบคุณอาชีพสตันท์แมน ที่มีความกล้า กล้าที่จะลง กล้าที่จะเจ็บแทนคนอื่น จนทำให้เขามีวันนี้ พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไป สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ